สวัสดีครับ Moto Moment ครับ ตอนนี้เราอยู่กับคันนี้ครับ Zontes สามหกแปด เค ครับ ก็คราวนี้เรายังไม่ได้ขี่นะ บอกก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นแค่พรีวิวนะครับ ก็คือพาดูรอบๆคันพร้อมกับสเปคที่อยู่ข้างหลังนี้ครับ บอกเลยว่าสเปคระยิบระยับไปหมดกับราคาที่เปิดตัวมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท เฉพาะจองภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ สิ้นเดือนมิถุนายน สามสิบ มิถุนายนเนี่ย จะได้ gift voucher สี่พัน บาท เอาไปหักลบแล้วเหลือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็คือราคาไม่ข้ามแสนเจ็ดนั่นเอง โอเค เรามาดูรอบๆกันครับ จุดเด่นของ สามหกแปด เค คืออะไร สามหกแปด เค เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับชุดไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ ข้างละ สาม เม็ดนะครับ รวมแล้วเป็น หก เม็ดเลย ก็คือ ความสว่างเนี่ย ถ้าดูจากตอนที่เราใช้ สามห้าศูนย์ อี เนี่ยบอกเลยว่า หน้าตาคล้ายๆกัน ดังนั้นเรื่องความสว่างไม่ต้องห่วงนะครับพูดง่ายๆก็คือไม่ต้องใส่สปอตไลท์ก็ยังได้กับไฟหน้าชุดนี้ แล้วความพิเศษของเขาเนี่ย ถ้าเรามองว่า body ของเขาคล้ายๆกับ สามห้าศูนย์ อี ที่เปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกัน สามหกแปด เค เนี่ย มันมีความพิเศษกว่าตรงที่นี่ครับ ชุดช่วงล่างด้านหน้านะครับ suspension ของเขาโช้คอัพเนี่ยมันมาเป็นโช้คแบบ upside down ขนาดของแกนโช้คก็คือตัวนี้ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเท่ากับ สามหกแปด จี นะครับ แล้วก็ จานดิสเบรกหน้า ผมยังจำตัวเลขไม่ได้นะ แต่ว่าโช้คกับจานดิสเนี่ย พิเศษเลย แล้วก็เนี่ยฮะเป็น floating นะครับ จานเป็น floating แบบนี้นะครับ นี่ก็คือเซนเซอร์ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มเบรกก็เป็นเจจวนนะครับ สี่ pot แล้วก็ ผ้าเบรกเนี่ยผ้าเบรกเนี่ย เดี๋ยวจะเจอแบบตอน สามหกแปด จี ก็คือเวลาเบรกหน้ามันจะมีเสียง สี่นิดนึงนะครับ เพราะว่า ผ้าเบรกเขาให้มาเป็นตัว Sintered เลยนะครับ ก็คือผ้าเบรกเกรด superbike นะครับ ก็คือผ้าเบรกตัวนี้มันจะทนความร้อนได้ดีกว่าผ้าเบรกเกรดธรรมดาทั่วไปนั่นเองนะ แล้วยางอย่างที่เห็นนะครับ ยางมาพร้อมกับยาง Continental อ่ายาง Conti เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือให้สเปคดีๆมาเลย ส่วนตัวเลขเนี่ยไปหาดูอ่านสเปคเอานะครับ ดังนั้นแล้วพูดง่ายๆขนาดยางเนี่ยครับ เท่ากับ สามห้าศูนย์ อี เพราะว่าใช้ล้อตัวเดียวกัน เอ๊ะ สิ่งที่เหมือน สามห้าศูนย์ อี อีกอย่างก็คือ ชิวชิวหน้าเขาครับ เป็นชิวหน้าไฟฟ้า อ่ะ ว่าแล้วก็ ลองยกให้ดูดีกว่า ตัว windshield ของเขาหรือว่าชิวหน้าในภาษาไทยเนี่ยก็คือปุ่มนี้นะครับ พอกด ชิวหน้าเขาปรับไฟฟ้าได้อย่างที่เห็นนะครับ มาดูกันต่อครับ รอบๆคัน ตัว มาตรวัดหรือว่าหน้าจอหรือว่าเรือนไมล์อะไรก็พูดกัน มาในจอ ที เอฟ ที ขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ก็คือดูแล้วหน้าจอเนี่ยตัวนี้ แล้วพิเศษเนี่ยเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันตัว ตัวนี้ครับ Zontes Smart App Zontes Smart App นะครับเขาจะมีลิงก์ให้โหลด ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ mirror หน้าจอ ไม่ว่าจะเป็น Google Map หรืออะไรก็ตามที่อยู่หน้าจอ YouTube อะไรต่างๆเนี่ย เอาไปขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ตัวนี้ ต่างจาก สามห้าศูนย์ อี อีกจุดก็คือเขามาพร้อมกับ เออ ไม่สิ เหมือนกันเลยก็คือมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง ตัวนี้ให้เซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางมาด้วยนะครับ ตัว ยู ไอ User Interface เนี่ยมาคล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างกันมาก เหมือนเหมือนกับ สามหกแปด จี มาจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่ถ้าถามว่าต่างจาก สามหกแปด จี ตรงไหน สามหกแปด จี เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น Adventure เขาต้องการให้ชุดหน้าของรถเนี่ยมันเบาที่สุดนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะถูกตัดออกไป แต่ว่าตัวนี้มีก็คือนี่ครับ เก๊ะหน้ารถ เก๊ะหน้ารถของเขานะครับ ก็คือมีความกว้างแล้วก็ลึกนี่นะครับ ผมใส่เข้าไปเนี่ยประมาณนี้ อ่ะ อ่ะประมาณนี้ครับ นี่คือความลึกของเขาอยู่ประมาณนี้ประมาณสักเกือบเกือบสามสิบเซนอ่ะ เอาดูข้างนี้ครับ พอกันพอกันพอกัน น่าจะใส่ขวดลิตรได้ อืม พอกันเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยมาดูแฮนด์ของเขามาก ฟังก์ชันบนแฮนด์ของเขาเนี่ยผมมองว่าคล้ายๆกับตัว สามห้าศูนย์ อี อ่าตัวประกับเนี่ยคล้าย สามหกแปด จี ถังน้ำมันของเขาให้มา สิบเจ็ด ลิตร นี่นะครับ ถังน้ำมันความจุ สิบเจ็ด ลิตร อ่ะทีนี้มาดูใต้เบาะกันครับ ใต้เบาะขนาดใหญ่ ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้ก็น่าจะเป็น เหมือนเลยนะ ผมว่าเบาะหลุมเดียวกันกับ สามหกแปด จี เลย ถ้าเท่ากันก็คือ ห้าสิบสอง ลิตรนะครับ แล้วก็มีตัวโช้คอัพตัวนี้เพื่อที่จะรั้งเวลาเปิดเบาะด้วย อืมนี่ครับเครื่องมืออยู่นี่อ่ะ ถ้า สิ่งที่ไม่เหมือน สามห้าศูนย์ อี เบาะครับ เบาะเนี่ยหน้าตาโดยรวมมองไกลๆนะ คล้ายๆกัน แต่เขาจะมีลูกเล่นตรงนี้ อ่า ให้ให้กล้องวนมาดูนิดนึง ลูกเล่นตรงนี้ครับ ก็คือตัว stop ข้างหลังเนี่ย ช่วย support ก้นกบนะครับ ให้แนวกระดูกสันหลังเราเนี่ย มีตัวรับน้ำหนักตัวเนี้ย ความนิ่ม แบบ สามห้าศูนย์ อี แล้วก็มีตัวนี้ ดังนั้น นั่งสบายกว่านะครับ มือจับกันตกของเขา ชิ้นนี้นะครับ มีพิเศษเพิ่มมา สามห้าศูนย์ อี ก็จะมีแค่ชิ้นนี้ ถ้าใครจำได้ แต่ว่า สามหกแปด เค เขาเพิ่มชิ้นนี้มาครับ นี่ชิ้นนี้เนี่ยดูแล้ววางถาด วางกล่องหลังได้เลย ถ้ารูน็อตตรงกัน ไม่ตรงก็ไปเจาะให้ตรงเขามีรูน็อตมาให้แล้วสี่รูดูง่ายๆนี่ครับเขามีจุ๊บยางปิดไว้ให้ อืม อ่ะมาดูอีกจุดหนึ่งครับ มาดูชุดหลังมั่งดีกว่า ไฟท้ายไม่เหมือนกันนะครับไฟท้ายใหม่ไม่เหมือนสามห้าศูนย์ไม่เหมือนสามหกแปด แต่ว่าสิ่งที่ดูแล้วได้สามหกแปด จี มาเลยก็คือชุดหลัง ชุดหลังก็คือทั้งท่อทั้งเครื่อง สวิงอาร์มนะครับ ท่อเครื่องสวิงอาร์มเนี่ยมามาเซตเดียวกับ สามหกแปด จี เลย โช้คอัพหลังผมว่าเหมือน สามห้าศูนย์ อี ปรับ preload ได้แบบขั้นบันไดนะครับดูแล้วสเปคน่าจะเป็นตัว สามห้าศูนย์ อี เลยแหละ แล้วก็ตัวนี้จะเห็นเด่นชัดเลย เห็นเด่นชัดเลยอีกอันหนึ่งที่ สามห้าศูนย์ อี ไม่มี ก็คือกล้องหน้าหลัง แต่ที่ไม่ได้ถ่ายข้างหน้าให้ดูข้างหลังแต่ยืนยันว่ามีกล้องหน้าหลังมาให้ทั้งหมดนี้เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์สามร้อยหกสิบแปด ซีซี เสื้อสูบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ลูกเป็นลูกฟอสนะ ดู setting เครื่องยนต์เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะต่างจาก สามหกแปด จี เท่าไหร่นะครับตัวนี้อาจจะไม่ได้ความเร็วปลายเยอะเท่ากับ สามห้าศูนย์ อี แต่ สิ่งที่มันจะต่างกับตัว G ก็คือ body ที่ เตี้ยกว่าลู่ลมกว่านะครับเพราะว่าตัว สามหกแปด จี เนี่ยบางคนจะติดเรื่องของความสูงนะครับความยาวของขาแต่ตัวเนี้ยคนตัวที่เล็กกว่าเนี่ยสามารถที่จะขับขี่ได้ แบบมั่นใจขาถึงนี่ก็คือส่วนต่างในราคาเปิดตัว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท gift voucher สี่พัน บาทถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับว่าเหลือราคาจำหน่ายแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้ว เร็วๆนี้เอาไปขี่ยาวๆกัน ดูซิว่าขี่ยาวๆเนี่ยลองดูแล้วจะเป็นยังไงครับ คลิปนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ